อุ้ย อี พี เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วครับเด็กๆ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโมจินะคะ วันนี้เนี่ยครูโมจิจะพามาตะลุยโจทย์ตีโจทย์แตกกัน ในหัวข้อเรื่องพลังงานกับการเปลี่ยนแปลงของสารค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยน้องๆต้องตั้งใจดีนะคะ เพราะว่าออกข้อสอบบ่อยมากเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการที่น้ำแข็งเนี่ยหลอมเหลวกลายเป็นน้ำและน้ำรับความร้อนอีกทีหนึ่งกลายเป็นไอน้ำค่ะอ่ะตรงนี้เนาะ ขอ บอกมาเป็น แผนภูมิแผนภาพดีกว่านะคะอ่ะซึ่งน้องๆเนี่ยจะดูง่ายกว่า ในการที่ น้ำแข็งเนี่ยหลอมกลายไปเป็นน้ำนะในส่วนของตรงนี้เนี่ย จะมีการดูดความร้อนเข้ามานะคะ และ อีกเหตุการณ์หนึ่งคือน้ำรับความร้อนกลายเป็นไอน้ำอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยน้ำรับความร้อนก็คือดูดความร้อนเข้ามาเหมือนกัน จะระเหยได้เป็นไอ ทั้งคู่เนี่ยจะใช้กระบวนการเดียวกันนะคะ ก็คือดูดความร้อนดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปที่ถูกต้องเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงประเภท ดูดพลังงานนะคะ ดูดพลังงานก็คือข้อที่สองขอไข่นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเมื่อน้ำมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ A เมื่อสารรับความร้อนขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ยอุณหภูมิของสารจะไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะข้อนี้นะคะถูกต้อง ในขณะที่ น้ำเนี่ยกำลังได้รับความร้อนอยู่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะ อย่างเช่นตัวของของเหลวจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นไอ ตรงนี้เนี่ยอุณหภูมิของสารจะไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะ เนื่องจากว่า ความร้อนเนี่ยที่รับไป นะมักจะนำไปใช้เปลี่ยนสถานะนะคะ ในขณะที่เปลี่ยนสถานะอยู่เนี่ย คือจากของเหลวจะกลายเป็นแก๊สใช่ไหมคะ ตัวของอุณหภูมิเนี่ยจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่หลังจากที่ พลังงานเนี่ยถูกนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนสถานะแล้วเนี่ย อุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ ซึ่งข้อ B เนี่ยค่าพลังงานที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยคือค่าที่ชื่อว่าค่าความร้อนแฝงจำเพาะข้อนี้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวขอขยายความของความร้อนแฝงจำเพาะหน่อยเนาะว่ามีอยู่ด้วยกันสองค่านะคะ อ่ะอันที่หนึ่งเนี่ย เราเรียกว่า ค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลว อ่ะตรงนี้เนี่ยเป็นค่าที่ความร้อนเนี่ยนำมาใช้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว อ่ะโดยปกติแล้วเนี่ยน้ำนะคะจะมีค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวอยู่ที่ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม อ่ะส่วนประเภทที่สองนะคะก็คือ การ ค่าความร้อนแฝงจำเพาะ ของการกลายเป็นไอ อ่ะตรงนี้เนี่ยก็คือ สารนะคะที่จะมีสถานะเปลี่ยนไปเป็นไอเนาะตรงนี้ทุกชนิดเลย จะมีค่าความร้อนแฝงเนี่ย เท่ากันกับอย่างเช่นถ้าเป็น น้ำนะคะ ในน้ำหนึ่งกรัมจะมีค่าความร้อนแฝงจำเพาะ อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ต่อกรัม อ่าดังนั้นจึงมีค่าไม่เท่ากันแล้ว มาดูข้อ C เนาะดังนั้นสารแต่ละชนิดมีค่าความร้อนแฝงจำเพาะเท่ากันอ่า ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจึงผิดนะคะข้อที่ถูกต้องและกล่าวถูกต้องเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารเนี่ยจึงตอบข้อ A และ B ข้อกอไก่ค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องส่วนอันอื่นก็ ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าไม่ใกล้เคียงกับที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาดูข้อที่สามกันบ้างนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเป็นข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณเนาะซึ่ง น้องๆเนี่ยจะต้องจำสูตรไว้ให้ดีเลยนะข้อสอบแบบนี้เนี่ยออกแน่ๆแหละมาดูการหาพลังงานความร้อนนะคะการหาพลังงานความร้อนเนี่ยพลังงานความร้อนเราจะใช้ตัวแปรเท่ากับ Q นะแต่ตรงนี้เนี่ยต้องพูดก่อนเลยว่าถ้าหาพลังงานความร้อนเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทค่ะหนึ่งคือแบ่งตามอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิคงที่ เราจะใช้สูตรในการหาพลังงานความร้อนได้ดังนี้เนาะคือ Q เท่ากับ M L อ่ะ ตรงนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง โดยค่า Q นะคะคือ ปริมาณ ความร้อน หรือค่าความร้อนแฝงที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะ มีหน่วยนะคะเป็นแคลอรี่ หรือกิโลแคลอรี่ก็ได้นะคะอ่ะมาดูตัวถัดไปนะคะคือตัว M M ก็คือมวลของสาร ขึ้นอยู่กับว่า โจทย์เนี่ยจะถามใช้อะไรให้เราพิจารณาจากโจทย์นะ ซึ่งหน่วยเนี่ยอาจจะ มีค่าเป็นกรัมหรือกิโลกรัมก็ได้ค่ะ และตัวสุดท้ายในสูตรนี้นะคะก็คือ L ก็คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ ของสาร ซึ่งพี่โมได้บอกไปแล้วในข้อที่ สองนะคะ เมื่อสักครู่นี้ว่าความร้อนแฝงอย่างเช่นของน้ำเนี่ยการกลายเป็นไอน้ำก็แตกต่างกัน หรือการหลอมเหลวก็มีค่าแตกต่างกันนะคะ ทั้งๆที่เป็นน้ำเหมือนกัน หน่วยของค่าความร้อนแฝงจำเพาะเนี่ยมีหน่วยนะคะ เป็นกิโล แคลอรี่ต่อกิโลกรัมก็ได้ นะคะ หรือ มีหน่วยเป็น แคลอรี่ต่อกรัมก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ให้อะไรมานะคะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งเนาะ ก็คืออุณหภูมิที่คงที่ ส่วนกรณีที่สองนะคะ ขอมาเขียนตรงนี้นะ กรณีที่สองเนี่ยก็คือเมื่อมีอุณหภูมิคงที่แล้วเนี่ย ก็จะมีอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อ่ะ ก็คืออุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนไปไม่คงที่ ซึ่งทางนี้เนี่ยอาจจะต้องหาเองหรือโจทย์กำหนดให้ก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูความหมายของแต่ละตัวกัน Q คือค่าเดิมก็คือเป็นปริมาณความร้อนนะคะ ที่สารได้รับ ตัวนี้นะคะมีหน่วยเป็นแคลอรี่ อ่ะ ส่วน M นะคะก็คือมวลของสาร มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ส่วนตัว C เล็ก คือความจุ ความร้อนจำเพาะ ของ สาร นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีหน่วยเป็นแคลอรี่ ต่อกรัม ซึ่งจะคิดในหน่วย ขององศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้ำนะคะก็จะใช้แทน แล้วก็จะมีค่าเป็นค่าคงที่ด้วย เป็นความจุจำเพาะของน้ำ อันนี้ต้องพิจารณาด้วยเนาะว่าน้ำเนี่ยมีสถานะเป็นอะไร ตัวตัวสุดท้ายนะคะก็คือ delta T T เนี่ยคือ temperature เติม delta เข้าไปก็คือมีความหมายว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป ตรงนี้มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะอ่ะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ไม่ได้ให้หน่วยเป็นองศาเซลเซียสมาเนี่ย เราก็ต้องไปเปลี่ยนหน่วยนะ อาจจะเปลี่ยนจากเคลวินไปเป็นเซลเซียส ดังนั้นเรามาหาความร้อนกันดีกว่าตรงนี้เนี่ย ใช้กรณีที่หนึ่งนะคะเพราะอุณหภูมิคงที่ไม่ได้กล่าวถึงอ่ะแทนค่าง่ายๆเลยโดย Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะคะโดยตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึง พลังงานความร้อนจากน้ำแข็งเนาะกลายเป็นน้ำจนหมดหมายความว่าอะไรสถานะของแข็งกลายเป็นของเหลวดังนั้นเราจะใช้ กรณีแรกนะคะ ค่าความร้อนแฝงเนี่ยก็จะใช้เป็นกรณีของการหลอมเหลวเนาะโดยหาค่า Q มามวลเนี่ยมีค่าเท่ากับยี่สิบกรัมอ่ะใช้ได้เลย L แทนค่าเป็นแปดสิบนะคะเพราะว่า ตรงนี้เนี่ย การที่น้ำแข็งเนี่ยกลายเป็นน้ำก็คือการหลอมเหลวนั่นเองอ่ะเราจึงใช้ ค่าของความร้อนแฝงจำเพาะเนี่ยเป็นเท่ากับแปดสิบ คูณกันแล้วเนี่ยเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย นะคะหน่วยเป็นแคลอรี่ เราจึงตอบข้อ งองูนะคะ หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ อ่ะมาถึงข้อที่สี่กันแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยสอนสูตรกันไปแล้วเนาะเด็กๆจำหรือยัง มีอยู่ด้วยกันสองสูตรนะคะหนึ่งคือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช้กรณีที่อุณหภูมิคงที่สองคือกรณีที่อุณหภูมิไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลง หาพลังงานความร้อนคือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ค่ะอ่ะ มาดูโจทย์กันข้อที่สี่นะคะ ถามว่า หาพลังงานความร้อนอีกแล้ว เป็นความร้อนในน้ำนะคะที่ศูนย์องศาเลยตอนแรกนะคะ รับเข้าไป และอยากจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยกำหนดมาให้หนึ่งเลย ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับหนึ่งแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ และมวลของน้ำเนี่ยกำหนดมาให้เป็นสิบกรัมนั่นเองค่ะอ่ะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเกิดขึ้นเนาะ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ค่ะ และแทนค่าไปเลย โดย มวลนะคะกำหนดมาให้แล้วว่ามีค่าเท่ากับสิบกรัมนะ ส่วนค่า C มีค่าเท่ากับหนึ่ง delta T ก็คือ เพิ่มเป็นไงครับ พอเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือสมมติว่า เราได้หนึ่งค่าแล้ว ตรงนี้จริงๆมันคือหนึ่งร้อยลบศูนย์นะ มีการเปลี่ยนแปลง delta T ดังนั้นเนี่ยเราจึงแทนค่าเป็นหนึ่งร้อยเลยก็ได้ หรือไม่ก็ต้องถ้าเกิดมันไม่ใช่เริ่มต้นที่ศูนย์องศาเนี่ยเราอาจจะเอาค่าตรงนั้นนะคะที่เริ่มต้นมาลบกันเนาะ มันคือค่าการเปลี่ยนแปลง และเราก็ได้ผลคูณมาแล้วเท่ากับสิบคูณหนึ่งร้อยนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยเป็นแคลอรี่ค่ะ ตอบข้อขอไข่นะคะ หนึ่งพัน แคลอรี่ ง่ายไหมน้องๆอ่ะถ้าเกิดใครตามไม่ทันเนี่ยย้อนกลับไปดูนะคะ และอย่าลืมทบทวนสูตรด้วยนะ บ๊ายบาย
จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ หากอยากให้เราพัฒนาปรับปรุงคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ และพบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ